สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของแซกฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับพี่ๆวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมวันนี้นะครับแซกมีรถลูกค้าของแซกเองนะครับมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับเป็นรถของพี่สาวและพี่จาบนะครับ FC จากจังหวัดโคราชนะครับพี่ๆแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับผมใกล้จะส่งมอบแล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ไปกันเลยครับผม สำหรับเจ้าคันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจนะผมราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,580,000 เท่านั้นนะครับพร้อมได้ออปชั่นตัวท็อปแบบครบเลยนะพี่ๆ Adaptive Cruise Control เบรกไฟฟ้านะครับพี่ๆมีเรดาร์นะครับทำงานร่วมกับ Adaptive Cruise Control นะครับผม ถือว่าครบคันเลยนะครับหน้าจอใหญ่ๆข้างในเป็น 12.1 นิ้วนะครับพี่ๆ ออปชั่นตัวนี้คือครบมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับผม คันนี้นะครับเดี๋ยวน้องพาไปดูเจ้าตัวเครื่องยนต์ของ Everest Sport บวกแพ็กเกจกันนะขุมกำลัง 170 แรงม้านะครับและแรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตรนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาเจ้าเครื่องยนต์คันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนจะไปดูของแต่งนะครับพี่เบ้ง นี่คือหน้าตาเครื่องยนต์ของ Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับผม จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับผมให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้าและแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรนะครับผมและการวางเครื่องยนต์ของ Ford นะครับพี่ๆ จะมีการเว้นระยะตรงนี้ไว้ให้นะผมจะเหลือพื้นที่ตรงนี้เยอะมากพี่ๆลองสังเกตดูนะครับผม ข้อดีของมันคือเวลาพี่ๆนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับผม จะทำให้ มันจะไม่ไปถึง เครื่องยนต์นะครับทำให้พี่ๆนำรถ เข้าไปในจุดที่ปลอดภัยได้นั่นเองนะครับผมและข้อดีของการวางตำแหน่งต่างๆของห้องเครื่องของ Ford นะครับเขาจะแยกฝั่งเย็นและฝั่งร้อนนะครับพี่ๆฝั่งขวามือของน้องนี่จะเป็นฝั่งเย็นครับจะมีอะไรบ้างนะครับมีแบตเตอรี่กล่องฟิวส์ ท่อแอร์จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับผมในส่วนของฝั่งร้อนทางนี้นะครับพี่ๆจะมี พวกเทอร์โบหม้อน้ำมันเบรก กรองอากาศนะครับผมแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะที่เติมน้ำปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับข้อดีของการวางแบบนี้นะครับทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากๆไม่มีความร้อนมารบกวนนะครับผมทำความเย็นต่ำสุดได้ประมาณ15องศาเลยนะครับพี่ๆที่ไปต่างจังหวัดนี่ต้องพกผ้าห่มไปด้วยนะครับผม ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของไอฝาเครื่องยนต์ตรงนี้นิดนึงนะพี่ตรงนี้จะซับเสียงได้ดีมากๆจะเป็นโฟมชนิดพิเศษนะครับผมกดไปจะนิ่มๆนะครับ แต่พี่ๆต้องระวังหนูนิดนึงครับหนูชอบมากเลยครับตัวนี้1อาทิตย์ให้เปิดฝากระโปรงเช็คสักทีหนึ่งครับหรือว่าซื้อสเปรย์กันหนูมาฉีดเอาไว้นะครับผม ประมาณนี้ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของ เจ้า Everest Sport บวก Pack นะครับผม แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้นะครับผมจะได้เป็น C cam แบบนี้แล้วนะครับ หล่อๆเลยนะครับพร้อมลูกค้านะครับ wrap สี smoke ด้วยนะครับคันนี้ และพี่ๆลองสังเกตดูนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสีเดิมนะครับของตัวรถจะเป็นสีดำเงานะครับแต่ลูกค้านะครับอยากได้สีขาวด้านแบบนี้เลยนะครับผมพร้อม wrap หลังคานะครับเป็นดำด้านแบบนี้นะครับ ทำให้ตัดกับตัวรถได้ดีมากๆเลยนะครับผม คือหล่อมากๆเลยลงตัวมากๆเลยนะครับดูพรีเมียมและดุดันมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ตากล้องไปไล่ของแต่งกันดีกว่านะครับไปไล่ของแต่งกันดีกว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ1คือ wrap สีที่น้องบอกเมื่อกี้นะครับผม2ไล่ลงมานะครับผมจะเป็นกระจังหน้า Raptor V6 ตัวนี้เลยนะครับพร้อมไฟ mini light 3จุดตรงนี้นะครับผมพี่ๆสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะครับ จะเลือกเป็นสีดำด้านนะครับให้ตัดกับตัวรถสีขาวด้านนะครับพร้อมสเกิร์ตหน้าครับผม AK4 เวอร์ชัน2นะครับ ทำสีด้านด้านทั้งชิ้นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ wrap เก็บสีนะครับผมตรงนี้ให้เป็นขาวด้านนะครับ ตรงจริงๆตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะเพราะสั่งดำด้านมาทั้งชิ้น ลูกค้าเขา request มานะครับถือว่าหล่อลงตัวมากๆเลยนะครับทรงนี้นะครับผม เดี๋ยวถัดมาที่ข้างๆกันนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับพี่ๆในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะครับผมลูกค้าจะเลือกเป็น Wake VF04 นะครับสี matte black หรือว่าสีดำด้านนั่นเองนะครับผมพร้อมรัดด้วยยาง Toyota Open Country AT3 นะครับไซส์ยางที่เลือกจะเป็น 275/55 R20 นะครับผม แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพนะครับพี่ โช้คอัพลูกค้าจะเลือกเป็น Profender Sub Tank ปรับ 8 ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะผมมาพร้อมปีกนกลูกหมากกันโคลงสปริงสตัดปรับเกลียวครบเลยนะครับโหลดหน้า2นิ้วหลัง2นิ้วนะครับผม ตรงนี้ลูกค้าก็ wrap นะครับผมสั่ง wrap เหมือนกันครับหูกระจกเดิมแล้วจะเป็นสีดำเงานะครับผม มือจับก็ wrap นะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับผมมาดูข้างหลังกันนะครับ มาไล่กันจากข้างบนนะครับผมสปอยเลอร์นะครับจะเลือกเป็นของ Victor นะครับ wrap สีดำด้านเหมือนเดิมนะครับผม พร้อมแรปโคมไฟท้ายยาวเลยนะครับเป็นสีสโมกให้รับกับด้านหน้านะครับ ดูดุดันขึ้นมากๆเลยนะครับผม แล้วก็สเกิร์ตหลังตัวนี้นะครับจะเป็นของ AKC เวอร์ชัน2เหมือนกันนะครับ ชิ้นงานนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมแรปสีขาวตัดนะครับผม หล่อๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับจะมีท่อ HKS ด้วยนะครับผมเป็นมาตรฐาน Euro 5ออกคู่นะครับผมเป็นปลายคาร์บอนหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาตรฐาน Euro 5มอกนะครับผมมีมอกด้วยนะครับทำให้เสียงเนี่ย ไม่รบกวนคนอื่นแน่นอนนะครับและไม่โดนตำรวจจับแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูภายในห้องโดยสารกันนิดนึงครับว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะพวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้า 100% แล้วนะครับผม ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการควบคุม Adaptive Cruise Control นะครับควบคุมระยะห่าง Lane Keeping เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม ในฝั่งขวาจะเป็นการเล่นเมนูวางสายรับสายนะครับผมแล้วก็เลื่อนเพลงนะครับผม แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ Auto Start Stop นะครับผมระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับผม Traction Control แล้วก็อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับผม ส่วนหน้าจอตัวนี้ครับจะเป็น 12.1 นิ้วแล้วนะครับผม ใหญ่ๆเหมือนตัวท็อปเลยนะครับส่วนหน้าจอตรงคนขับก็จะเป็น 8 นิ้วนะครับ มาพร้อม push start ไฟอัตโนมัติเป็นไฟออโต้นะครับผม เบาะก็ดีไซน์สปอร์ตนะครับผม หล่อลงตัวมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผม พี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจออกรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะครับ สามารถติดต่อแซกได้ที่เบอร์ 097-130-8887 เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวแซกมีโปรโมชั่นดีๆให้พี่ๆแน่นอนสามารถโทรแล้วก็ทักเข้ามาได้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวน้องแซกขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวแซกไปก่อนครับสวัสดีครับ